ถ้าใครเคยใช้กาวร้อนหรือว่ากาวซุปเปอร์กลู จะรู้เลยว่าเวลามันติดมือ มันเอาออกโคตรยากเลย เวลาติดของไม่ค่อยอยากติด แต่เวลาติดนิ้วมือแบบนี้นะครับ เอาออกโคตรยาก แต่มันมีวิธีเอาออกอยู่ครับ อย่าไปดึงออกแบบนี้นะครับ อาจจะได้เห็นเลือดเลยนะครับ มันมีวิธีเอาออกอยู่ครับ แต่ว่ามันก็มีอยู่หลายวิธี แต่ผมใช้วิธีนี้ครับ ผมเคยไป search ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าให้เอาน้ำมะนาว แล้วก็น้ำอุ่น ผมลองมาแล้วครับ ไม่ออกครับ มันก็อาจจะออกอยู่ครับ แต่ว่าผมรอไม่ไหว สมาธิสั้นนั่นแหละครับ ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นครับ ผมใช้อะซิโตนนะครับ เทใส่ภาชนะ ใส่ขวด ตัดขวดมาแบบนี้ครับ เทมาแค่นิ้วเราจุ่ม พ้นนะครับ ถ้าเทมากกว่านี้มันเปลืองครับ เราจะแช่นิ้วมือเราในอะซิโตนสักพักนะครับ เพื่อให้อะซิโตนทำละลายกับกาวครับ อะซิโตนนี่เขา จะใช้ในงานเรซินนะครับ เวลาเรซินหก ล้างคราบเรซินเรซินที่มันแข็งๆนะครับ หรือบางผู้ผลิตก็จะเอามาแบ่งใส่ขวด แล้วก็ตีแบรนด์เป็นน้ำยาล้างเล็บนะครับ แบ่งใส่ขวดเล็กๆ แล้วก็ขาย พอเราแช่ไปประมาณสักนาทีกว่าๆนี่มันก็เริ่มจะดึงนิ้วออกได้แล้วครับ ไอ้เจ้ากาวร้อนนี่มันประโยชน์เยอะนะครับ ติดอะไรได้สารพัดเลย แต่ถ้าใช้ไม่ระวังนี่ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เนี่ยครับ เริ่มออกมาแล้วครับ กาวมันละลายจะอ่อนตัวลงครับ เป็นเหลวๆ เริ่มเป็นก้อนๆเหลวๆ เนี่ยครับ เป็นยางเลย ทีแรกมันแข็งโป๊กเลยนะครับ พอนิ้วเราออกมาได้เราก็ เอานิ้วถูถูถูกันในอะซิโตนนี่นะครับ แล้วเราก็ใช้ผ้าเช็ด หรือว่าไม่เช็ดก็ได้ครับ มือใครมือมัน เพื่อนๆมีวิธีการอื่นอีกไหมครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาหน่อยครับ เพื่อที่จะได้มีหลาย ๆ วิธีให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ ที่เกิดปัญหาแบบนี้พอได้มีทางเลือกครับ มันไม่ใช่ทุกบ้านนะครับ ที่จะมีอะซิโตน ถ้าไม่เช็ดออกมันก็ เป็นลื่นๆติดตามนิ้วมืออยู่ครับ ถ้าแห้งมาก็คงจะแข็งเต็มนิ้วแล้วครับ มันต้องเช็ดออกด้วยนะครับ แต่ว่านี่เดี๋ยวผมทำงานต่อครับ ยังไม่รีบ เดี๋ยวค่อยไปล้างทีหลังก็ได้ นี่นะครับขวดมัน แต่เผื่อใครยังไม่เคยเห็นจะเขียนว่าอะซิโตนครับ โอ้แจ๋ว